ยินดีต้อนรับสู่ Trading Cars แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณวางใจได้วันนี้เราจะพาคุณมาชมรายละเอียดของ Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่มาพร้อมความแข็งแกร่ง สมรรถนะอเนกประสงค์ และความสามารถในการลุยทุกสภาพถนนทั้งในเมือง และเส้นทางออฟโรด Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย และดุดันกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมเสริมความบึกบึนขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดที่ให้แสงสว่างคมชัดฝากระโปรงหน้าดีไซน์สปอร์ตและซุ้มล้อขนาดใหญ่ ช่วยให้ตัวรถดูแข็งแกร่งโครงสร้างที่สูงจากพื้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่แบบออฟโรดด้านนอหลังติดตั้งไฟท้ายเลดฝาท้ายเสริม ความแข็งแรงและกันชนหลังที่ทั้งสวยงาม และใช้งานได้จริง Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ มีให้เลือกหลายรุ่น พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษ และยางออฟโรดที่เหมาะกับทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ ออกแบบมาให้สะดวกสบาย และทันสมัยแผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เพื่อให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เป็นไปอย่างราบรื่นหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลรถยนต์แบบเรียลไทม์และสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้วัสดุภายในเลือกใช้เกรดพรีเมียมเช่นเบาะอัดงอ แท้ในรุ่นท็อปพื้นผิวสัมผัสนุ่มและตกแต่งด้วยอลูมิเนียม ช่วยเพิ่มความหรูหราเบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดีมีระบบปรับไฟฟ้า และที่รองรับเอวสำหรับผู้ขับขี่ฟีเจอร์อำนวยความสะดวก อื่น ๆ ได้แก่ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สาย และระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ที่ให้กำลังสูง และประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ที่ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นขึ้น หรือสามารถเลือกเกียร์ธรรมดาสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมรถได้เต็มที่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ได้รับการพัฒนาเพื่อให้การยึดเกาะทนดีเยี่ยมพร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับให้เหมาะสมกับสภาพถนนระบบกันสะเทือนปรับแต่งใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลบนถนนทั่วไป และยังรองรับการขับขี่แบบออฟโรดได้อย่างมั่นใจ สำหรับสายลุย Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ มา พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มการยึดเกาะบนพื้นผิวขรุขระ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และระบบช่วยออกตัวบนทางชัน ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่แชสซีเสริมความแข็งแกร่ง และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ช่วยปกป้องชิ้นส่วนสำคัญทำให้รถคันนี้พร้อมลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหินโคลนหรือทราย Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบห้า ยังมา พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย ขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติกล้องมองภาพรอบคัน ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น และเซ็นเซอร์หน้า หลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยจอดโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่ง และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารทุกคน กระบะท้ายของ Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ ออกแบบมาให้รองรับการใช้งานหนัก ด้วยพื้นปูกระบะที่ทนทานจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่ง และช่องจ่ายไฟสำหรับใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าฝาท้ายเปิดปิดง่ายช่วยให้การขนย้ายสัมภาระสะดวกขึ้น Maxus ยังมีอุปกรณ์เสริมเช่นผ้าใบคลุมกระบะแร็ก หลังคาและอุปกรณ์เก็บของเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับรถกระบะคันนี้ ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีทันสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการขับขี่ออฟโรดที่เหนือชั้น Maxus T หกสิบสี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในกลุ่มรถกระบะไม่ว่าคุณจะต้อง